ไหนๆจะอวดขนาดนี้มาแค่นี้พอเหรอ
ไม่พอสิ มันต้องมาเป็นกองทัพ
มากองทัพเลยนะ
ใช่ค่ะ
และทัพนักแสดงอยู่ด้านข้างเวทีเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงละครหนึ่งทุ่มช่องวัน31ครับ มากันกี่เรื่องเนี่ยอุ้ม
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตอายุเป็นเรื่องๆเลยนะคะ ดอกหญ้าป่าคอนกรีตไลลาธิดายักษ์สองไม้ม่วนป่วนรักพี่โป้ขยับมาลูก จอมโจรดอกไม้ขาว ไหนคะเด็ก
เวทีไม่พอฮะขยับไปอีกครับขยับไปอีกฮะมากันเยอะจริงนะ
ๆพี่โป้ไปอยู่กับน้องไหม
ได้ครับ
เอาไหนเรียงเรื่องนะเรียงเรื่องนะ มีเรื่องอะไรมาบ้างนะฮะ
นี่ไง ตรงนี้ดอกหญ้าป่า
ดอกหญ้าป่าคอนกรีต
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตแล้วเรื่องต่อมาฮะ
ของผมนี่จอมโจรดอกไม้ขาวครับ
อ๋อเอาเรื่องต่อมาเรื่องอะไรฮะไหนฮะ
อ้าวพี่กันไม่พูด
ไม่ใช่นี่
ไม่พูดอะไรเลย
จบที่ไหนเนี่ย
คุณน่ะเรื่องคุณ
ของเราชื่อเรื่องว่าไมม่วนป่วนรักครับผม
โป้ครับ
สวัสดีครับของเรานะครับผมไลลาธิดายักษ์ภาค2ครับ
คือด้วยพื้นที่อันจำกัดเลยจำเป็นที่จะต้องให้มาเท่านี้จริงๆเพราะว่าจริงๆมันคือแบบเยอะมาก
ไปอยู่ตรงไปตรงนั้นน่ะสองคนน่ะ
มานี่
เรื่องนี้มาอยู่นี่
เดี๋ยว
เขาเป็นเรื่องคุณเหรอ
เดี๋ยวเอางี้ทั้งสองคนอยู่เรื่องไหนเรื่องไหนดอกหญ้าไปอยู่นู่นโอ้ยเอาขยับมาขยับมา
เพราะว่าเขาอยู่เลลาธิดายักษ์ก็นึกว่าน้ำตาลจะมา
อ๋อขอโทษด้วยครับพอดีนี่เป็นฝั่งคนเมืองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
คนนี้ก็อีกคนนะคนนี้ก็อีกคนนะ
อะไรฮะ
ไหน
เอาแล้วทำไมไปตรงนู้นนะฮะ
เล่นเรื่องไหนฮะเรื่องไหนฮะ
มันแยกป่วนรัก
เฮ้ย
แล้วเรื่องนี้เล่นไหมฮะ
ทำหน้าที่แล้วค่ะเล่นแล้ว
โอ้รับสองจ็อบ
ขอดู
ลิ้นหน่อยช็อตเหมือนกันนะฮะช่วงนี้นะฮะช็อตเหมือนกันนะ
ดีค่ะดีค่ะ
ดีนะฮะ
เด็กหญิงเด็กชายรบกวนเด็กหญิงเด็กชายยืนตามลำดับอย่างนี้นะคะ ดอกหญ้าปากคอนกรีตไลลาธิดายักษ์มาอยู่โรงเรียนที่2ลูกมานี่มานี่ไลลาธิดายักษ์
เรื่องไปฮะไลลา
แล้วต่อด้วยไม้ม่วนป่วนรักแล้วก็จอมโจรดอกไม้ขาว
โอเคครับ
จอมโจรพอยไปอยู่ท้ายเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ
ครับผม
ต้องจัดแถวกันใหม่เลยนะ
ต้องจัดแถวนี่ไงเอาตามจอขอโทษ
เหมือนจับปูใส่กระด้งจริง
ขอโทษ
พี่ขอโทษด้วยเราอยู่ฝั่งนู้นถูกแล้ว
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว
เดินไปใหม่อีกรอบนึง
นี่คืออะไรเนี่ย
ปั่นป่วนมาก
คุณเห็นไหมป้ายละครคุณอยู่ด้านหลังละครคุณตรงไหนคุณอยู่ตรงนั้นฮะเชิญครับ
อะไรก็ตามครับ
เราอยู่ตรงนู้น
อย่าคุยกันนานนะครับให้เกียรติศิลปินหน้าหยกของผมด้วย
อย่าคุยนานเดี๋ยวแพมเพิร์สกูเต็มแล้วจะลำบาก
ยืนให้ตรง
โอ๊ยตายแล้วอุ้มคนนี้เธอคุยเลยบ้านเธอบ้านเธอคนนี้คนคุยบ้านเธอบ้านเธอ
บ้านเธออะไรอ่ะ
บ้านเธอเธอคุยกับเขารู้เรื่องอยู่แล้ว
แล้วใครที่คุยรู้เรื่องหนูไม่ใช่คนใต้
โอ้
แล้วใครคุย
ผมไม่ใช่คนใต้ผมคนเชียงราย
โอ้คนเชียงราย
แต่ว่าไปเรียนหนังสือที่นู่น
โอ้มีแววเรียนดีเลยไปเรียนหนังสือที่นู่น
ใช่ไปเรียนที่นู่นแล้วพอชอบก็เลยไม่กลับ
ไม่กลับ
ครับ
ก็อยู่ที่นั่นเลย
ครับ
โอ้สาธุขอให้จริงนะฮะพี่เอกครับกับละครเรื่องไม้ม่วนป่วนรัก
โอ้สนุกมาก แล้วฉากที่ตื่นเต้นที่สุดนะเราพ่อจำได้ฉากนี้คือฉากตอนตัดคออุบลเนี่ยตัดตรงเนี้ย
โทษนะโทษนะอันนั้นพิศวาสครับ
พิศวาสครับ
แล้วเรื่องนั้นเราไม่ได้เล่นนะฮะ
คือการที่เราใส่แว่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฟัง
นะ
นะเพราะเขาถามว่าเรื่องของเรา
เรื่องของเรา
ไมม่วนป่วนรัก
งั้นให้ลูกพูด
อ้าว
เชิญลูก
นอกจากอันเข้าได้แล้ว พวกแปะก๊วยเข้าได้ด้วยนะฮะแปะก๊วยเข้าได้
คือผมจะบอกว่าผมอยากให้เน้นพ่อครับ
ครับ
คือเรื่องนี้คนที่เป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องก็คือคุณพ่อของผม
เป็นตัวป่วน
เป็นตัวป่วนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้ให้ดูอ่ะคือนั่นคือการที่คนคนหนึ่งนะครับผมอยากจะมาอยู่ในโลกมนุษย์
ฮะ
แต่ว่าเขาไม่สามารถมาได้ เขาก็เลยผ่านสื่อกลางโดยไมค์
ขนลุก
ไมค์เพชรอันเนี้ย
ขนลุกมาก
แล้วคนที่ต้องมาซวยคือตัวเรา ที่เราต้องมาถ่ายทอดวิญญาณทั้งหลาย เขาต้องมาเข้าสิงผม แล้วผมก็ต้องมาร้องเพลงเป็นตัวเขานะครับสนุกมากเรื่องนี้
สนุกจริง
แล้วเขาเนี่ยไม่ได้เล่นละครมากี่ปีนะครับ
ประมาณ 14 ปี
14 ปี
ไม่มีใครจ้าง
ใช่
โอ้ยไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องพูดอันนั้นไม่ต้อง
ชอบที่ ชอบที่ตัด
อันนี้คือบอกว่าเฮ้ย
มัวแต่ไปกำกับภาพยนตร์เอง
เรื่องนี้ทำไมถึงรับเล่นครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าพอเรา
รู้เลยร้อนเงิน
ใช่
จบ
บางครั้งคำตอบก็อยู่ในหัวเขาหมดแล้ว คือต้องบอกว่าในการเล่นละครครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าคิดว่าเรากลับมาแล้วเล่นเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันไปตลาดคุณกินข้าวแล้วหรือยังอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรให้ react เยอะ
มันไม่มีความท้าทายในการที่จะรับงาน
ๆแล้วเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดมันจะต้องเป็นคนคนเดียวกับพี่กัน
ต้องเข้าไปสิงเขาด้วย
ใช่ ตอนนี้ผมเลยสิงผมไปสระบุรีไปลพบุรี ผมเลยสิงไปเยอะ ไม่ควรเล่นบทแบบนี้ไม่ควรเล่นกูรู้
ถามนางเอกไม่ดีกว่านางเอก
แต่ต้องยืนยันว่าบทละครของเรื่องนี้มันจะมีทั้งหมดดราม่าแล้วก็ comedy แล้วมี action ครบรูป
เรียกว่า
ครบทุกรส
ครบรสเลยกับละครเรื่องนี้ถามนางเอกบ้างดีกว่า
ค่ะ
ได้ร้องเพลงไหมลูกเรื่องนี้ ไมม่วนปวดรัก
เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาไม่ให้ร้องอ่ะ
เอ้ยไม่แน่หรอกไม่แน่
แต่เท่าที่ฟังคือไพเราะมากใช่ไหมคะเฟิร์นแต่ละฉาก
อะไรนะคะ
เพลงเพราะมากใช่ไหมคะ
เพลงเพราะมากค่ะ คืออันนี้เรามาเป็นตัวแทนของละครเรื่องนี้แค่ 4 คนใช่ไหมคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรายังมีนักร้องแล้วก็นักแสดงอีกมากมายเลยค่ะ อย่างพ่อเอกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนนักร้องหัวเมืองฝั่งใต้พี่ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของฝั่งอีสาน เหมือนมีแม่นกน้อยด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของฝั่งอีสานเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นราชินีไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนมากๆเลย มีพี่หลิวอาจาริยา อันนี้ก็จะแบบเป็นหัวเมืองฝั่งเหนือ มีแอคโชคชัยด้วยค่ะ ก็คือเรื่องนี้
เป็นการแสดงครั้งแรกของแอคโชคชัยนะฮะ
ครับผมเรื่องแรกของเขาด้วย
โอ้
แล้วร้องเพลงในเรื่องด้วยเพราะมากๆ
เพราะมาก
นอกจากละครสนุกแล้วมีเพลงเพราะๆให้ฟังอย่างแน่นอนก็ต้องถามนักร้องบ้าง เรียกว่าเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของละครสตริปหนึ่งทุ่มของเราเลย เพราะว่าเขาอยู่ในหลายเรื่องมากกับเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะ
ค่ะก็คืออย่าบอกว่ามีความสุขตั้งแต่เราได้อ่านบทแล้ว
ฮะ
แล้วพอได้มีโอกาสไปถ่ายร่วมกัน ก็เหมือนแบบเราได้มาเจอแบบครอบครัวหนึ่งที่มันลงตัวมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ละครเรื่องนี้ครบรสนะคะดราม่าตลก comedy แล้วก็ได้ฟังเพลงอีกหลายผลงานเพลง
ถามจากใจคือเล่นละครกับดอกหญ้าป่าคอนกรีตกับเรื่องเราอันไหนมีความสุขกว่า
มายืนตรงนี้ฮะมายืนตรงนี้ฮะ
ต้องตอบใช่
เลือกครับ
ไหมอันนี้อยู่ยากแล้วนะ
เรื่องไหนมีความสุขกันนะ ดอกหญ้าป่าคอนกรีตกับไมค์ม่วนป่วนรักฮะ
สงสารเขาที
เอาให้บ้านแตกเลยฮะ
อุ้ยไม้ม่วนยังไม่ฉายนี่นะ
เราเล่นเยอะเกินไปแล้วนะตอบซะด้วย
อยู่เป็น
ดอกหญ้าก่อนเนาะ
เอาฝากไว้ด้วยนะฮะกับละครเรื่องไมค์ม่วนป่วนรักนะครับ
ขอบคุณครับ